สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำเค้กทุเรียนค่ะ วันนี้จิ๊บจะทำเนื้อเค้กแบบชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ผสมเนื้อทุเรียนหอมนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ เนื้อเค้กเนี่ยนุ่มฟูเบามากๆเลยนะคะ หวานกำลังดีค่ะ วันนี้จะเป็นเค้กครีมนะคะ เอาใจคนชอบทุเรียนนะคะ อร่อยเข้ากันกับครีมรสทุเรียนมากๆเลยค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกค่ะ ทุเรียนค่ะ เนื้อทุเรียนของจิ๊บจะสุกงอมหน่อยนะคะ ทำเค้กออกมาแล้วเขาถึงจะหอมเนาะ นี่ค่ะ จิ๊บจะนำไปปั่นนะคะ จิ๊บจะใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ จิ๊บจะใช้เนื้อทุเรียน หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ จะใส่เนื้อเค้กประมาณ สี่สิบห้า กรัม และใส่ในครีมประมาณ แปดสิบ กรัมนะคะ จิ๊บจะปั่นรวมกันทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะเนื้อทุเรียน ทีนี้ก็นำไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไปก่อนค่ะ แล้วเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะแบ่งเนื้อเค้กออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของไข่แดงและไข่ขาวนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนของไข่แดงกันเลยค่ะ ไข่แดงเบอร์สอง สองฟองค่ะ น้ำตาล สิบ กรัมนะคะ ของจิ๊บเป็นน้ำตาลป่นนะคะ จิ๊บเอาไปปั่นก่อนเนาะ เวลานำมาคนจะได้ละลายง่ายๆค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ อ่ะ พอน้ำตาลละลายดีเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใส่กะทิหรือนม หกสิบ กรัมนะคะ ส่วนตัวจิ๊บชอบกะทินะคะ จะหอมเข้ากันกับทุเรียนมากกว่าค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำมันมะพร้าว ยี่สิบห้า กรัม จิ๊บจะเทลงไปในชามเลยนะคะ ค่อยๆเทค่ะ ใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นเอาไว้นะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ จะจะร่อนแป้งเค้กกับผงฟูลงไปนะคะ แป้งเค้ก ห้าสิบ กรัมค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้จะใช้มงกุฎม่วงค่ะ ผงฟู เศษสามส่วนสี่ช้อนชานะคะ ก็คือประมาณหนึ่งช้อนชาแต่ไม่เต็มดีนะคะ ร่อนลงไปเลยค่ะ ทีนี้คนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งไม่จับตัวกันเป็นเม็ดนะคะ ขั้นตอนนี้พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ อย่าคนนานนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหนียว เดี๋ยวเค้กของเราจะไม่นุ่มฟูนะคะ และจิ๊บจะใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไป สี่ห้าหยดนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็คนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำส่วนที่สองกันนะคะ ก็คือส่วนของไข่ขาว ไข่ขาว เบอร์สอง สองฟองนะคะ ครีมออฟทาท่าเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา จิ๊บจะใช้เครื่องตีนะคะ ตีไข่ขาวให้เป็นฟองค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ นี่ค่ะ พอเป็นฟองเริ่มละเอียดขึ้นนะคะ จิ๊บก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ สามสิบ กรัมนะคะ จิ๊บจะแบ่งใส่สามรอบเนาะ ก็ตีไปสักพักนึงค่ะ พอเขาเริ่มละเอียดคิดว่าน้ำตาลละลายแล้วเราก็ ใส่ลงไปรอบที่สองเลยค่ะ ทีนี้รอบสุดท้ายก็ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วตีไข่ขาวต่อนะคะ ตีให้ตั้งยอดเป็นปากเดี่ยวเลยค่ะ เป็นยอดอ่อนถึงยอดกลางนะคะ ถ้ามือแรงของเราได้ที่แล้วนะคะ เราจะเห็นแบบความเงาเงานะคะ แล้วจะเห็นริ้วเครื่องตีเนี่ยชัดขึ้นมาเลยค่ะ เราก็จะยกขึ้นมาดูค่ะ ถ้าเรายกแนวเนี้ยก็จะเด้งๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราชัน เครื่องตีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นปากเดี่ยวชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พอไข่ขาวของเราได้ที่แล้วนะคะ ตีความเร็วต่ำเพื่อตัดฟองอากาศประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ หรือ หนึ่ง นาทีก็ได้นะคะ อ่าพอตีไข่ขาวเสร็จส่วนผสมทั้งสองอย่างของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราจะมาผสมให้เข้ากันนะคะ ตักส่วนของไข่ขาว หนึ่งในสามนะคะ ใส่ชามของไข่แดงค่ะ ทีนี้ก็ผสมให้พอเข้ากันนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะ ก็ใส่ส่วนของไข่ขาวที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ทีนี้ก็ตะล่อมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ทำเร็วแต่เบามือนะคะ ถ้าทำแรงๆนะเนื้อเค้กของเราอ่ะก็จะยุบนะคะอ่ะพอเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่พิมพ์ค่ะวันนี้จิ๊บจะใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะ ถ้าสองปอนด์เนื้อเค้กก็จะแบนนิดนึงนะคะ ถ้าสองปอนด์ต้องเป็นไข่สามฟองเนาะอ่ะพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เกลี่ยหน้าให้เขาเรียบๆนิดนึงค่ะ ต่อไปเคาะไล่ฟองอากาศแรงๆค่ะ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ก่อนนำเข้าอบเนาะทีนี้นำเข้าไปอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ปิดพัดลมค่ะ เวลาในการอบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์นะคะ จิ๊บอบไป ยี่สิบ นาทีนะคะ จิ๊บก็เช็คสุกเลยค่ะ ใช้ไม้แหลมจิ้มนะคะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมาก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็เอาออกจากเตาเลยนะคะ เคาะแรงๆสัก หนึ่งถึงสอง ทีนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างเค้กนะคะ แล้วคว่ำหน้าไว้บนตะแกรงนะคะ จิ๊บจะใช้ผ้ารองด้วยนะคะ เวลาคว่ำเอาพิมพ์ออกนะคะ เอากระดาษไขออกพักไว้ให้เค้กเย็นค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กนุ่มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เค้กก็เย็นแล้วนะคะ จิ๊บใส่พิมพ์สองปอนด์นะคะ อย่างที่บอกของเขาก็จะไม่หนามากนะคะ แต่จิ๊บจะทำแบบเค้กครีมนะคะ จะทำเป็นชั้นครีมตรงกลางให้เป็น layer นะคะ เค้กก็จะสูงขึ้นจะนิดนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ จิ๊บจะตัดแบ่งชั้นนะคะ นี่เนื้อเค้กด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นุ่มมากๆเลย แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ถึง สามร้อย กรัม แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ถ้าชอบครีมเยอะๆก็ สามร้อย กรัมนะคะ ใช้เครื่องตีตีนะคะ การตีของจิ๊บนะคะ จิ๊บจะตีไล่จากความเร็วต่ำไปความเร็วสูงนะคะ ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปค่ะ ก็ตีไปจนเขาตั้งยอดเลยนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกประมาณ สิบ กรัมนะคะ วิปครีมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะอ่ะจิ๊บก็ตีมาเรื่อยๆจนครีมของเรานะคะ ตั้งยอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้จิ๊บจะใส่เนื้อทุเรียนปั่นลงไปนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ และใส่สีเหลืองไข่นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะเออจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่ถ้าใส่สีเขาก็จะเหลืองสวยขึ้นนะคะ จิ๊บก็จะใส่ให้เป็นสีเหลืองนวลๆค่ะ ทีนี้ก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะค่ะ จิ๊บก็ผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไปแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ นี่ค่ะเค้กที่เราตัดไปนะคะ ปาดครีมลงไปนะคะทำชั้นเค้กนะ ความหนาก็ตามชอบเลยค่ะ ก็จะใส่ไม่หนามากนะคะไม่ต้องเรียบมากนะคะ แล้วก็วางเค้กชั้นบนซ้อนทับลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ปาดครีมเค้กเลยนะคะ ปาดให้ทั่วทั้งก้อนเลยค่ะ วิธีการปาดของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ บางคนอาจจะทำด้านข้างก่อนนะคะแต่จิ๊บจะปาดด้านบนก่อนนะคะ พอปาดด้านบนให้เรียบๆนะคะ แล้วจิ๊บก็ค่อยจะปาดด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้าด้านข้างของเราบางเกินไปหรือหนาเกินไปก็สามารถเติมหรือตัดออกได้นะคะ แต่จิ๊บชอบครีมบางๆนะคะ ปกติไม่ค่อยชอบเค้กครีมนะคะ จิ๊บเลยจะใส่แบบบางๆไม่หนานะคะ จิ๊บจะทำกินเองเนาะ จิ๊บก็เลยทำใส่จานเลยนะคะ อ่ะพอปาดเรียบเสร็จแล้วนะคะครีมที่เหลือนะคะจิ๊บก็จะใส่ถุงบีบเพื่อมาแต่งหน้าเค้กนะคะ ก็แต่งได้ตามชอบเลยค่ะ หัวบีบก็ใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะจิ๊บไม่มีหัวบีบใหญ่นะคะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นหัวบีบเล็กนะคะทำเป็นดอกไม้ทำเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะจิ๊บก็แต่งเค้กไม่เก่งนะจิ๊บก็ไม่ได้เน้นแต่งสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าเย็นแล้วนะคะจิ๊บไม่อยากให้เขาเสร็จดึกเกินไปนะ เพราะว่าจิ๊บจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านกินด้วยนะคะ อาจจะตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนด้านบนนะคะนี่ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นก่อนเสิร์ฟนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะครีมของเราจะได้เซ็ตตัวนะคะ ค่อยนำมาตัดเสิร์ฟนะคะนี่ค่ะจิ๊บก็นำไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะจิ๊บรีบจิ๊บแช่ไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วจิ๊บก็จะตัดเสิร์ฟเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ เราทำกินเองเนาะถ้าอยากกินเยอะก็ตัดชิ้นใหญ่ได้เลยนะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมนุ่มหวานกำลังดีนะคะ หอมกลิ่นทุเรียนมากๆ คนที่ชอบทุเรียนต้องถูกใจและชอบกินเค้กทุเรียนแน่นอนเลยค่ะจิ๊บก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ เอาใจคนชอบทุเรียนจริงๆเลยนะคะ เมนูนี้ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะนี่ค่ะเนื้อเค้กด้านในก็นุ่มฟูมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ